เนทเป็นอะไรคะ
ตัวร้อนค่ะ
ทำไมล่ะลูก หนูไปทำอะไรมา
เล่น
ตัวร้อนมากี่วันแล้วคะ
2 วันค่ะ
2 วัน แล้วมีอาการอื่นอีกไหมคะลูก
ไอค่ะ
โอ้แย่แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ขอโทรหาเจ้าหน้าที่นิดนึงนะลูกนะ สวัสดีค่ะ พอดีที่บ้านมีเด็กมีอาการป่วยนะคะ คล้ายๆจะเป็นโควิด มีอาการไอ แล้วก็มีไข้มา2-3 วันแล้วอะค่ะ
ค่ะ มีผลตรวจ ATK แล้วใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าขึ้นกี่ขีดคะ
อ๋อค่ะ พอดีเรามีผลตรวจเบื้องต้นแล้วอะค่ะ ขึ้น2 ขีด ในส่วนตรงนี้ดำเนินการอย่างไรต่อดีคะ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราจะประสานให้กับทางโรงพยาบาลสนามราชานุกูลให้โทรกลับมานะคะ ติดต่อกลับมาค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ